Toyota Japan เปิดตัว All New Toyota Sienta รถ MINI MPV 7 ที่นั่ง พร้อมกับประตูสไลด์ไฟฟ้าคู่ จะมีโอกาสนำเข้ามาขายและจัดจำหน่ายในประเทศไทยหรือไม่อย่างไร เดี๋ยววันนี้ผมเล่าให้ฟังครับ โดย All New Toyota Sienta นะครับถูกสร้างบนพื้นฐานแพลตฟอร์มของตัว TNGA-B หรือว่า Toyota New Global Architecture มีการออกแบบเส้นสายตัวรถโดยใช้เส้นสายวงกลม แล้วก็สี่เหลี่ยมมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้รูปลักษณ์ภายนอกของตัวรถนะครับมีความลงตัวมากกว่าเดิม แล้วก็มีรูปลักษณ์ที่ค่อนข้างโดดเด่นนะครับ โดยมิติตัวถังของ Sienta ตัวใหม่นี้นะครับมีความยาวขึ้นกว่าเดิม 25 มิลลิเมตร ส่วนความกว้าง ความสูง รวมถึงระยะฐานล้อนะครับยังคงเท่าเดิมไว้อยู่ ในส่วนของรายละเอียดการออกแบบและการดีไซน์นะครับจากที่กล่าวไปนะครับ Sienta ตัวใหม่นี้นะครับมีการออกแบบนะครับโดยใช้เส้นสายทรงเรขาคณิตนะครับทั้งวงกลมและสี่เหลี่ยมมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้รูปลักษณ์โดยรวมของตัวรถนะครับผมว่าดูลงตัวมากกว่าตัวปัจจุบันที่มีขายอยู่นะครับด้านหน้าตัวรถนะครับมาพร้อมกับการออกแบบทรงไฟหน้าแบบใหม่นะครับเป็นทรงกลม พร้อมกับตัวกระจังหน้านะครับดีไซน์ใหม่นะครับ ด้านข้างตัวรถนะครับมาพร้อมกับตัวล้ออลลอยนะครับเป็นสี two-tone ปัดเงาพร้อมกับการตกแต่งนะครับเป็นพลาสติกสีดำนะครับบริเวณด้านล่างของขอบประตูนะครับ ในส่วนของด้านท้ายตัวรถนะครับตัวไฟท้ายนะครับก็ถูกยกขึ้นไปอยู่ทางด้านบนนะครับเป็นทรงตัว I พร้อมกับเป็นแบบ LED นะครับดีไซน์ได้ค่อนข้างทันสมัยนะครับส่วนบริเวณกันชนด้านล่างนะครับก็ดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างเรียบๆนะครับก็ดูลงตัวดีนะครับ ในส่วนของภายในกันบ้างนะครับภายในของตัว All New Toyota Sienta นะครับมาพร้อมกับการออกแบบนะครับที่มีความอเนกประสงค์มากยิ่งขึ้นมีให้เลือกทั้งแบบ 5 ที่นั่งนะครับแล้วก็ 7 ที่นั่งโดยการออกแบบแผงแดชบอร์ดด้านหน้าตัวรถนะครับก็มีการออกแบบนะครับให้มีเป็นชั้น 2 ชั้นนะครับสามารถเก็บของได้ตัวพวงมาลัยนะครับก็เป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้านนะครับ multifunction หน้าจอมาตรวัดความเร็วนะครับก็เป็นแบบดิจิตอลส่วนหน้าจอตรงกลางนะครับก็เป็นดีไซน์ออกมาทันสมัยนะครับเป็น floating ลอยขึ้นมาส่วนตัวคันเกียร์นะครับก็ถูกยกนะครับเชื่อมกับตัวระบบ Infotainment ทางด้านบนเลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับจุดเด่นของ Sienta ตัวนี้นะครับก็คงยังเป็นเรื่องของประตูไฟฟ้าคู่นะครับทั้ง2บานเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าแล้วก็ตัวประตูนะครับยังมีฟังก์ชันนะครับเตะเปิดปิดได้นะครับไม่ต้องใช้มือเปิดนะครับ ในส่วนของเรื่องขุมพลังนะครับในประเทศญี่ปุ่นนะครับก็มีให้เลือกทั้งตัวเครื่องยนต์ 1.5 ไฮบริดและตัว 1.5 เบนซินปกตินะครับจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 3 สูบแถวเรียงนะครับขนาด 1.5 ลิตรทำงานร่วมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับโดยพละกำลังรวมของเครื่องยนต์และก็ตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับจะอยู่ที่ 116 แรงม้าทำงานผ่านเกียร์ eCVT นะครับแล้วก็เป็นระบบขับเคลื่อนล้อหน้านะครับแล้วก็ขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ E4 ส่วนตัวเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ปกตินะครับจะมาพร้อมกับพละกำลังอยู่ที่ 120 แรงม้า กับแรงบิดอยู่ที่ 145 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ Direct Shift CVT นะครับ แล้วก็มีให้เลือกเฉพาะตัวขับเคลื่อน 2 ล้อเท่านั้นนะครับ ถ้าอยากได้ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับก็ต้องไปเล่นในตัวเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ ส่วนในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับ Sienta ตัวใหม่นะครับก็เหมือน Toyota รุ่นใหม่ๆทุกรุ่นนะครับจะมีการใส่ตัวออปชั่น Toyota Safety Sense ให้เต็มระบบเลยนะครับ ในส่วนของเรื่องราคานะครับในประเทศญี่ปุ่นนะครับมีการเปิดตัว All New Toyota Sienta นะครับโดยราคาจะอยู่ราวๆ 1,950,000 เยนจนถึง 3,108,000 เยนหรือประมาณ 500,000 ถึง 800,000 บาทนะครับยังไม่รวมภาษีในประเทศไทยโดยสำหรับในตลาดประเทศไทยนะครับถ้าจะมีการนำเข้ามาขายนะครับต้องนำเข้าจากประเทศอินโดนีเซียนะครับซึ่งก็ต้องไปดูในประเทศอินโดนีเซียนะครับว่าจะมีการนำเข้ามาผลิตและขายจัดจำหน่ายในอินโดนีเซียหรือไม่นะครับถ้ามีการขายที่อินโดนีเซียนะครับโอกาสที่จะนำเข้ามาขายในประเทศไทยนะครับก็มีสูง แต่ว่าจากตัวรุ่นปัจจุบันที่มีขายอยู่นะครับ Sienta ในอินโดนีเซียนะครับไม่ได้รับความนิยมสักเท่าไหร่นะครับโอกาสที่จะมีการนำตัวใหม่เข้ามาผลิตและขายในอินโดนีเซียนะครับก็ค่อนข้างมีน้อยนะครับซึ่งตรงนั้นนะครับถ้าไม่มีการนำเข้ามาขายนะครับไทยก็คงจะต้องอดตามไปด้วยนะครับ และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดของตัว All New Toyota Sienta นะครับรถ MINI MPV 7 ที่นั่ง ซึ่งดีไซน์ของตัวใหม่นี้นะครับผมว่าดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างลงตัวนะครับแล้วก็ดูทันสมัยค่อนข้างดูดีกว่าตัวที่มีขายอยู่ในประเทศไทยตอนนี้เลยนะครับ และถ้าชอบข้อมูลนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับทีมงานเราด้วยนะครับขอบคุณครับ